เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ URright ครับผม นะวันนี้เรามาอยู่ในเกมอ่า Roo นะครับหรือว่า Ragnarok Origin นะครับผม บางคนถามว่าเอ้ยพี่วันนี้เรามาทำอะไรเหรอครับนะฮะผมมีอะไรเด็ดๆดีๆนะครับ ที่จะมานำเสนอทุกคนนะครับ นั่นคือการเอ่อ สุ่ม สุ่มวันนี้ครับ กล่องนี้ผมสุ่มไปแล้วแปดนะครับ ถ้าผมสุ่มทั้งหมด สี่สิบสอง เนี่ยมันจะการันตีให้ว่าผมจะได้เหมียวเหมียวไปนะครับ แต่ที่เด็ดก็คือ ผมจะสุ่มทีละหนึ่งกล่องครับ แต่คนอื่นเขาสุ่มทีละสิบนะ เออผมจะลองสุ่มทีละหนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง ดูดิว่าเราจะได้การันตีหรือว่าเราในระหว่างทางเราจะได้ก่อน ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอผมจะไปสุ่ม ชุดแฟชั่นครับผม นะครับสุ่มทีละหนึ่งเหมือนกันนะ จับทีละหนึ่งเหมือนกัน ไม่จับทีละสิบนะฮะ เอออาจจะมีทีละสิบบ้าง แต่ว่า ก็มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าผม ป้อมอ่า budget ผมในการเติมครั้งนี้นะครับ มีแค่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ อืมนะครับ ก็มาดูกันครับ มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้า เอ่ออยากให้กำลังใจผมนะครับทุกคนนะ กดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยครับ ผมจะ เอ่อเติมซื้ออันนี้ก่อนนะครับสำคัญมาก เอ่ออันไหนวะ อันนี้นี่นี่ครับห้าห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ อ่าเติมไปก่อน อันแรกครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ หนึ่งอัน โอเค Active เรียบร้อยครับ Activate จ้ะแล้วก็อ่าเป็น เป็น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 เติบโตนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้โอเคแพ็คนี้ครับ เป็น Ghost Fund นะครับ ระดับสองนะฮะโอเค เรียบร้อยครับอ่ารับก่อนรับก่อนโอ้โห เหลืออีกหนึ่งอันนะครับที่รับไม่ได้เลเวลแปดสิบสองนะฮะโอเค อันนี้ activate เรียบร้อย แล้วก็เป็นแพ็คนี้ครับผม อ่ะหกสิบเก้าบาท โอเค เรียบร้อยครับ ก็รับไปก่อน แล้วก็มีอันนี้อีก มีมีมี เอ่อ ตัวไหนนะที่อ่าใช่ใช่เปล่าไม่ใช่นี้ แป๊บหนึ่งนะ มันจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับที่ ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หาแป๊บหนึ่งฮะ มันจะมีอ่านี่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 แพ็คนี้จะได้เอ่อ เอ่อตั๋วสุ่มกะเอ่อกาชาแฟชั่นนะครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อให้หมดตูดเลยครับ โอเค มาครับ เรียบร้อย โอเค เอาซื้อแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะมันซื้อมันมันมันซื้อได้ครั้งเดียวเหรอ ไหนมันบอกคูณสิบห้าคืออะไรอ่ะ ฮะ หรือว่าวันละครั้งครับ หรือหรือยังไง ฮะ คือผมจะเอาตั๋วนี่ไง อ้าว ประเด็นคือผมจะเอาตั๋วนี้ เอา มันอ้า ตายละ แล้วบอกจะมาสุ่มแฟชั่นให้ทุกคนดูอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา มีอันนี้อยู่กล่องเอ่อ อันนี้นะครับเติมถึง สองพันห้าร้อย นะครับได้รับโอเค เรามีกล่องอันนี้อยู่กล่องกล่องกล่องเอ่อแป๊บนึงนะ รับรางวัลทั้งหมดก่อน เป็นกล่อง เอออยู่ไหนอ่ะอ่ากล่องนี้มันจะมีโอกาสรับกาชา ticket ด้วยนะครับตั๋วสุ่มแฟชั่นนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับตอนนี้ผมมี หนึ่งพันห้าร้อย หัวไชหัวไชเท้านะครับหรือหัวแมวแล้วแต่แต่ผมมองเป็นหัวไชเท้านะครับ <laughs> โอเคนะครับมาให้กำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราสุ่มทีละกล่องกันครับผมอ่าซื้อไปหมดเลยเฮ้ย อืมไม่ซื้อหมดไม่ซื้อหมด นะครับซื้อทีละหนึ่งนี่แหละนะครับเปิดครับ หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องแรกครับไปครับอืม Purple Star นะครับหนึ่งกล่องที่สองครับ มีใครทำไหมเนี่ยมาเปิดไล่เปิดทีละกล่องเนี่ย <laughs> โอเคกล่องที่สามครับไปอย่างรวดเร็วอืมได้หรือเปล่าโอ้โหได้วายกิวิมานะครับกิวิ <laughs> โอเคกล่องที่สี่ครับ นะสงสัยจะได้การันตีแน่ๆผมว่าดูทรงแล้ว <laughs> โอเคไปรัวๆครับ ทีละกล่องโอ้กาชา ticket มาหนึ่งชิ้น ไป รัวๆครับวันนี้ อ่ากาชา ticket มาอีกแล้วมีโอกาสสุ่มแล้ว มีโอกาสสุ่มเลยครับ มาเราจะได้สุ่มแฟชั่นสักทีนะครับเพราะว่าเราพลาดมาเยอะเหมือนกันนะครับอ่าสุ่มเรื่อยๆกาชา ticket ก็ออกเรื่อยๆเลยฮะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเขาอยากให้เราสุ่มกะสุ่มอันนี้หรือเปล่าแฟชั่นหรือเปล่า อืมแฟชั่นมาใหม่ไงประเด็นนะฮะโอเคไป อะไรวะเนี่ย ขอขอไปเหมียวเหมียวแบบไม่ต้องถึงพันห้าได้ไหมไม่ต้องการันตีได้ไหม เออ นะฮะโอ้โห อันนี้คือสุ่มทีละกล่องนะครับไม่ได้เปิดทีละสิบนะฮะ อืมเอาเรื่องเลยเนี่ย ทีละสามสิบหัวไชเท้านะฮะเออผ่านเงินดีๆนี่เองนะครับแต่ก็ได้เหรียญ purple มานะครับมาสุ่มการ์ดนะฮะเออมาเปิดการ์ด โอเค ไปไปไป อันนี้เกมนี้ผมเติมไป สองพันห้าร้อย อยู่นะฮะตอนนี้ อ่าเป็นเป็น สามพัน กว่าแล้วมั้ง น่าจะ สามพัน กว่าล่าสุดนะครับที่เราเติมไปเมื่อกี้เองนะโอเคโอ้โหน่าจะได้การันตีเนี่ย ดูทรงแล้ว <laughs> การันตีครับผม นะหัวไชเท้าหรือสองร้อยนะฮะโอเคเราก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับเป็นตั๋วทองเนี่ยฮะ เออได้แบบอันนี้ตั้งแปดสิบสองเหรียญนะไปสุ่มกันไปสุ่มกันนะครับเออไปสุ่มการ์ดม่วงกันนะครับหนึ่งสองสามหลับตาแล้วสุ่มฮะ เป็นไงล่ะ การม่วง นะฮะเก็บสะสมก่อน นี่ เอาเรื่องไงครับผมอ่าเราไปสุ่มแฟชั่นครับ โอ้กาชา ticket เรามีเก้านะฮะเหลืออันเดียวจะ ครบสิบแล้วเนี่ย โอ้โหเอาไงดิเปิดทีละสิบหรือเปิดทีละหนึ่งดิ เปิดไหนๆก็เปิดทีละหนึ่งละหนึ่งก็หนึ่งมา หนึ่งสองสามไป แน่เขาสุ่มทีละสิบเราสุ่มทีละหนึ่งครับเป็นไงล่ะ มาดูดวงกันมาดูดวงกัน อืม มาครับอันทีละหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มา ดูจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหมาสีฟ้ารัวๆเลยครับ เยี่ยม <laughs> ดวงมันจะได้มันก็ได้นะดวงมันไม่ได้มันก็ไม่ได้นะแค่นั้นแหละ เออเฮ้ยสีม่วงมา สีม่วงก็ยังดีว่ะนะครับเอาไปย่อยนะครับนี้มีแล้วนี่มีแล้วโอเคไม่เป็นไรเปิดครับ สีทอง คงไม่มีดวงกับเขาแล้วมั้งเนี่ยชุดแฟชั่นเนี่ย <laughs> โอ้ยพอรอบที่แล้วนะครับชุดเอ่อซามูไรผมก็ไม่ได้สักกำนะฮะ เออ สุ่มที่สุ่มสุ่มหิมตายมาได้สักกำว่ะโอ้เป็นดีใครให้นะฮะ อืม โอ้สีทองไม่มาจริงเลยเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ ว้ายตายแล้วสีทองไม่มาเลยครับ โอ้โห มันต้องมาสักชิ้นถึงจะคุ้ม สีม่วง ชิ้นเนอะสักชิ้นมันจะคุ้มนะฮะ ถ้าไม่มาคือไม่คุ้มเลยนะครับ <laughs> เปิดทีละอัน เปิดทีละสิบอันจะดีที่สุดนะฮะเออโอเคไม่น่ามาแล้วครับวันนี้ ไม่น่าไม่น่าไม่น่ามาละ ไม่ได้แล้วชุดแฟชั่น เอ้ย <laughs> เออนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นะไม่เปิดทีละทรงทีละสิบอะไรไม่ไม่ได้สักอย่างเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการ stream ผมในอนาคตที่จะมาถึงนะครับก็ฝากด้วยนะครับคนละไลค์คนละ subscribe นะครับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับน่าจะลาไปเท่านี้นะครับมาสุ่ม มาเปิดเหมียวเหมียวไปป์นะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับทีละหนึ่งแล้วก็สุ่มแฟชั่นทีละหนึ่งนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า อย่าลืมทำบ้านนะครับ ไปก่อนนะครับผมนี่ทำตาทำหน้าหน่อยนี่ไปแล้วครับผม
My weakness comes and goes.